โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดูนะครับผม สิ่งที่จะมาแน่ๆหลังเกมอัปเดตพรุ่งนี้ เก้าโมงเช้านะฮะ แน่ๆก็คือบล็อกดอนะครับผม บล็อกดอชุดนี้นะ เป็นชุดแรกนะครับผม แล้วก็มาซ้ำนะฮะ เป็นชุดที่ทุกคนน่าจะล่ากันไปหมดแล้ว เพราะว่าเป็นช่วงแรกเนี่ย เงิน เงินเยอะ เงินเยอะแน่ๆ หลายล้านอะ แล้วก็หมดกับชุดนี้เยอะเหมือนกันนะครับผม โอเค ก็มาซ้ำนะครับผมสำหรับใครที่ยังได้ไม่ครบก็จัดได้นะ แล้วก็มีตำนานอีกชุดหนึ่งก็คือตำนานฟรีจากอีเวนต์อ่า Superstar Challenge ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะครับผม ก็เห็นเขาว่ากันว่านะ เห็นเขาว่ากันมานะว่ามันมานะนะไม่รู้ว่าจะมาจริงเปล่านะ Superstar Challenge ก็จะได้บอลดำคูณหนึ่งนะครับผม เป็นตำนานบอลดำคูณหนึ่งทั้งหมดนี้นะฮะ ก็น่าจะมาแหละนะครับผม ก็มีบล็อกดอ มีเอ่ออีเวนต์แจกตำนานฟรี แล้วก็สองทีมนะครับผมสองทีมชาติฟีเจอร์นะ ก็จะเป็นเยอรมันแล้วก็อังกฤษนะฮะ น่าเปิดทั้งสองนะครับผม น่าเปิดทั้งสองแพ็คเลยนะฮะ แล้วก็มีเอ่อแคมเปญของยูโรยังอยู่นะฮะ วันละ สองหมื่นห้าพัน จี พี นะครับผม อาทิตย์หนึ่งก็จะได้ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน จี พี นะฮะ ก็แจกทุกวันวันละหนึ่งครั้งนะครับผม สองหมื่นห้าพัน จี พี นะฮะ ก็สามารถนำไปเปิดบล็อกดอได้วันละหนึ่งครั้งเหมือนกัน โอเค นี่ยังแจกอยู่นะ นะฮะ กิจกรรมของยูโร สองพันยี่สิบ ก็ยังคงอยู่นะครับผม พวกเอ่อ Club Selection อาทิตย์หน้าก็จะเป็นของโปรตุเกสแล้วก็เอ่ออะไรวะ โปรตุเกสแล้วก็สเปนนะครับผม โปรตุเกสแล้วก็สเปนนะฮะ แล้วก็มี Matchday นะฮะ Matchday ก็จะเป็น สองร้อย ทอง แล้วก็ สี่ร้อย eFootball Point เหมือนเดิมนะ ยังไม่มีอะไรเพิ่มเติมในช่วงนี้นะ ก็ประมาณนี้เลยนะครับผมบล็อกดอกก็อาจจะไม่มีใครเปิดก็ได้ เพราะว่าส่วนใหญ่ผมว่าล่ากันไปหมดแล้วนะฮะ แต่ตำนานฟรีเนี่ยได้แน่ๆนะฮะ ได้เปิดแน่ๆสองทีมฟีเจอร์นี่เปิดแน่ๆ สองหมื่นห้าพัน เนี่ยได้กันทุกคนอยู่แล้วนะครับผม แล้วก็ Matchday นะ สองร้อย ทอง แล้วก็ สี่ร้อย eFootball Point นะฮะ ประมาณนี้แล้วกันนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้เป็นละ บ๊ายบาย let's go.